ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้พวกเราขอเสนอเรื่อง แทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสุดท้ายนะฉันก็ได้เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์จะจับแม่งเข้าบอลให้หมดเลยแล้วจะไม่มีใครมาขวางทางฉันได้หรอกฮะ เฮ้ยเออแล้วคนนั้นมันมาแข็งอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ยฮะ
อ้อเชี่ยนั่นน่ะเหรอมันรอจะไฟกับมึงอยู่ไง
ฮะแล้วทำไมกูต้องไฟกับมึงด้วยวะ
แล้วมึงอยากผ่านไหมล่ะ
เออ
ดีงั้นมึงก็ไฟกับมันใส่กรวกเฮ้อไอ้เหี้ยเสียเวลากูไหมเนี่ย
อ้าวไอสัตว์ผู้นี้ก็สวยดิเออ โอ้โหเหี้ยแข็งจังไอสัตว์เอออะไรของมึงเนี่ย ยิ้มดูดิอ้าวอ้าวไม่ขยับ อือหือขนาดกูไม่ได้แปรงฟันมึงยังนิ่งเลยนะเนี่ย อืมอะไรของมันนั่นนี่อุ้ยพ่อมึงโดนฟันโดนลากตกเก้าอี้เหรอ
เย็ดเข้ไก่มาแล้วให้กูแดกเลยดี
เอ้ยเอ้ยกูไม่ได้จะไฟมึงซะหน่อย
ๆกูไม่ปล่อยไก่ไปง่ายหรอกมาไฟกับกูซะดี
ไอ้กลวกไม่ต้องมาท้าฟงท้าไฟนะทั้งนั้นกูจะจับโปเกมอน
ๆไอ้ตูดมึกคนสร้างเฮยกูมายืนสู้กับไก่อย่างมึงไงตรงนี้ไง เพราะฉะนั้น มาไฟกับกู
ควายเอ้ยตกลง
เริ่มไฟกัน
ไอ้ตัวมือตัวแข็งมันจะไฟกับคุณอะ
ปิกาจูกูเลือกมึง
มีดีแค่นั้นเหรอ คอยคิงฉันเลือกนาย ลุยเลยคอยคิงเหยียดหยามมันเต็มสตรีมกระดุกกระดิกวิดวิว
เอาล่ะปิกาจูสกิดต่อมเหงือกมันเลย ไปสวนด่างแม่งเลยปิกาจู
เฮ้ยมึงจะมาโปรตีสองครั้งเหรอไอ้บล็อกเคนสเปียร์เดี๋ยวปัดฟ้อง จี เอ็ม เลย
กูใช้สูตรอยู่มีปัญหาอะไรเปล่า
เกียร์อย่ามาโกงตาข้า โจมตีกระดุกกระดิกวิดวิว อย่างเดียวเหรอฟะ ไอเทม ก็โปเกบอลเสียอีก วิ่งเต้น เดี๋ยวแม่งก็ยูเซนโบมาอีกไอฉลามตูดบิชนะโมนะโมนะโมเพียงอีแสด ท่าใหม่กูหน่อยกวิดกวายคุกกิ๊กสัตว์แหละ
เอาล่ะปิกาจูได้เวลาส่งมันกลับไปปีน้ำตกมาก่อนไปเลย
ออยคิงได้เรียนรู้ท่ากลายเป็นปลาเผาสำเร็จ
มึงเคยดูลัคกี้สตาร์เท่านั้นแหละไม่งั้นกูไม่ให้มึงหรอก
ว้าวในที่สุดฉันก็ได้เงินไปซื้อเกมใน Steam สักทีแหม่ thank you นะนาย
ค่าสตรีมกู
เออได้เวลาไปรวบรวมสมุดภาพโปเกมอนแล้วไปขายให้ด็อกเตอร์บ้าบอนั่นดีกว่าจะได้เอาเงินมา
สวัสดี น้องไก่
ไว้พบกับพวกเราได้ใหม่ทุกอาทิตย์ ถ้าอาทิตย์ไหนคุณไม่พบกับพวกเรา คุณก็ย้อนไปเปิดคลิปเก่า แค่นี้คุณก็จะพบกับพวกเราทุกอาทิตย์นะครับ คลิปนี้เอามาอวยโปเกมอน เอ็กซ์ วาย นะครับ เนื่องจากไม่มีเงินซื้อนะครับ
สวัสดีครับ